มะเขือเทศไหมคะ เอามะเขือเทศหน่อยไหมคะ
มะเขือเทศอะไรหน้าคอนโดมีวะ
มะเขือเทศค่ะ เอามะเขือเทศไหมคะมะเขือเทศสดๆเลยค่ะ
ถิงถิงพี่สาวคนนี้เก่งไหมลูก
ไม่ หนูไม่อยากเป็นแบบเขาหรอก
งั้นโตขึ้นมาหนูต้องตั้งใจเรียนนะคะ
ค่ะ
ไปกันเถอะลูก
หนู หนูยังเด็กอยู่เลยอะ ทำไมมานั่งขายของคนเดียวตรงนี้อะลูก
คือหนูอยากหาเงินไปจ่ายค่าเทอมอะค่ะ
เรื่องหาเงินอะ มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะ หนูแค่ตั้งใจเรียนก็พอแล้วนี่
หนูไม่ทำให้เสียการเรียนหรอกค่ะ หนูขายของไปด้วย เรียนไปด้วย ยังแบ่งเบาภาระพ่อกับแม่ด้วยค่ะ
แล้ว นี่พ่อแม่หนูรู้เรื่องนี้ไหมเนี่ย
พวกท่านออกไปทำงานในเมืองกันหมดแล้วค่ะ ไม่ได้กลับมาตั้งหลายปี นี่เป็นมะเขือเทศที่ปู่หนูปลูกเองกับมือ ปู่หนูสอนไว้ว่า ถ้าเราไม่ขี้เกียจเราก็จะไม่มีทางอดตายแน่นอนค่ะ
คุณปู่หนูเนี่ย สอนหนูมาดีมากเลยนะ แต่ว่า หนูมาขายของแบบเนี้ย มันได้เงินไม่เท่าไหร่หรอกนะลูก
แล้วหนูควรทำยังไงอะคะ
อ่ะ งั้นหนูรับเงินนี้ไว้
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ พ่อกับแม่หนูสอนไว้ว่า เราไม่ควรรับเงินจากคนอื่นโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลย
งั้นหนูก็คิดซะว่า เงินเนี้ยเป็นเงินที่พี่ซื้อมะเขือเทศของหนูละกัน
แต่มะเขือเทศหนูไม่ได้แพงขนาดนั้นนะคะ
แต่เงินก้อนเนี้ย พี่ไม่ได้ให้หนูฟรีๆนะ พี่มีข้อตกลง
ข้อตกลงอะไรอะคะ
หนูต้องสัญญากับพี่ว่าหนูจะตั้งใจเรียน สอบให้ติดมหาลัยดัง ถ้าหนูทำไม่ได้เท่ากับว่าหนูแพ้ หนูอ่ะต้องคืนเงินให้พี่เป็นสองเท่า แต่ถ้าเกิดหนูทำได้อ่ะเท่ากับว่าพี่แพ้ เงินก้อนเนี้ย หนูไม่ต้องคืนพี่เลยสักบาท โอเคไหม
ขอบคุณนะคะ หนูจะพยายามนะคะ พี่เป็นผู้มีพระคุณของหนู หนูจะตอบแทนพี่อย่างแน่นอนค่ะ
สู้ๆนะคะ
ค่ะ
นี่เป็นนามบัตรของพี่ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่หนูต้องการความช่วยเหลือหนูโทรหาพี่ได้ตลอดเลยนะ
ขอบคุณนะคะ
ตั้งใจเรียนล่ะ
ค่ะ
สัญญาแล้วนะ
นี่คุณชบาครับ อ๋อ ไม่สิ ต้องเรียกว่า ชบาคนสวย เมื่อกี้ ผมให้ลูกน้องผมยกของออกไปหมดแล้ว แต่มันก็ยังไม่พอใช้หนี้เจ้านายผมอยู่ดี ผมว่านะ ทางที่ดีคุณรีบหาเงินมาคืนเจ้านายผมดีกว่า ไม่อย่างนั้นแล้วก็ ไปเว้ย
คุณชบาครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมต้องขอบคุณมากเลยนะครับ ที่คุณคอยดูแลช่วยเหลือผมมาตลอด แต่ผมก็ มีภาระที่บ้านเหมือนกัน หวังว่าคุณชบาจะเข้าใจผมนะครับ
ไปเถอะ ส่วนเดี๋ยวเงินเดือนฉันจะทยอยจ่ายให้แล้วกันนะ
ครับ
ใครจะมาทวงหนี้หรือว่าใครจะมาลาออกก็เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
คุณคือ
พี่ไม่อยากรู้แล้วเหรอ ว่ามะเขือเทศในตอนเนี้ยมันหวานแค่ไหน
หนู เธอคือเด็กน้อยที่ขายมะเขือเทศในวันนั้น ผ่านมาสิบห้าปีไม่ได้ติดต่อกันเลยนะ โตขึ้นเยอะเลย
พี่ก็ยังเป็นคนใจดีแล้วก็ดูอบอุ่นเหมือนเดิมเลยนะคะ
ไม่หรอก พี่แก่แล้วอะ
ไม่หรอกค่ะ พี่ก็ยังดูสาวเหมือนเดิม แล้วก็ยังเป็นผู้มีพระคุณคนเดิมของหนูค่ะ ที่หนูมาวันเนี้ยหนูอยากมาร่วมหุ้นกับบริษัทของพี่ค่ะ
แต่ว่าตอนเนี้ย บริษัทของพี่ไปต่อไม่ไหวแล้วนะ พี่ไม่มีแม้กระทั่งเงินที่จะจ่ายพนักงานด้วยซ้ำอะ
หนูรู้ทุกปัญหาในบริษัทพี่นะคะ พี่แค่เจอบริษัทที่มีเงินทุนเยอะกว่า แต่เรื่องความสามารถอะบริษัทนั้นสู้พี่ไม่ได้เลยนะ หนูเชื่อว่าถ้าเรามีเงินทุนที่มากกว่าเขา บวกกับความสามารถของพี่ บริษัทของพี่อะ พี่จะสามารถกอบกู้มันขึ้นมาได้อีกครั้งค่ะ นี่ ในบัตรเนี้ยมีเงินอยู่สามล้าน
นี่มันหมายความว่าไงเนี่ย
ก็เมื่อก่อน
อ่ะ งั้นหนูรับเงินนี้ไว้
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ พ่อกับแม่หนูสอนไว้ว่า เราไม่ควรรับเงินจากคนอื่นโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลย
งั้นหนูก็คิดซะว่า เงินเนี้ยเป็นเงินที่พี่ซื้อมะเขือเทศของหนูละกัน
แต่มะเขือเทศหนูไม่ได้แพงขนาดนั้นนะคะ
แต่เงินก้อนเนี้ย พี่ไม่ได้ให้หนูฟรีๆนะ พี่มีข้อตกลง
ข้อตกลงอะไรอะคะ
หนูต้องสัญญากับพี่ว่าหนูจะตั้งใจเรียน สอบให้ติดมหาลัยดัง ถ้าหนูทำไม่ได้เท่ากับว่าหนูแพ้ หนูอ่ะต้องคืนเงินให้พี่เป็นสองเท่า แต่ถ้าเกิดหนูทำได้อ่ะเท่ากับว่าพี่แพ้ เงินก้อนเนี้ย หนูไม่ต้องคืนพี่เลยสักบาท โอเคไหม
น้ำใจของพี่และคำสอนของพี่อ่ะหนูยังจำมาตลอดจนถึงวันนี้เลยนะ
ว่าแต่ พี่หนูไปทำอะไรมาทำไมถึงได้ร่ำรวยแล้วก็ประสบความสำเร็จเร็วขนาดนี้เนี่ย
พอดีว่าหนูรู้จักกับแอปแอปหนึ่งอะค่ะชื่อว่าแอป วี บี
แอป วี บี
เพราะว่าหนูเป็น วี เจ ในแอป วี บี Live ค่ะ
แอป วี บี Life
แต่เงินลงทุนที่หนูให้พี่อะ หนูก็มีข้อตกลงเหมือนกันนะคะ
ข้อตกลงอะไรล่ะ
ก็ขอแค่ให้พี่ทำความดีแบบนี้ต่อไปค่ะ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งพี่ทำไม่ได้เงินทุนเนี้ยพี่ต้องคืนให้หนูเป็นสองเท่านะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าแค่เล่นแอป วี บี Life เนี่ยจะสามารถทำให้หนูประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละค่ะเพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จอะจากแอปนี้อะมีมากมายเลยนะพี่ ถ้าเกิดว่าพี่เหงาอะพี่สามารถเข้าไปดูหนูในไลฟ์ได้นะ
ยินดีต้อนรับคุณสวน
ขนมปัง มาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
อันนี้คือคือ
เดี๋ยว จะไปไหนล่ะ
ขนมปังนี่เงิน
ไปมานี่ก่อน เมย เดี๋ยวคุณพาลูกของเราไปนอนก่อนนะ ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณหน่อย
อาคะเรื่องนี้แม่หนูไม่เกี่ยวนะคะ
ไม่มีอะไรหรอกหนู เดี๋ยวอาขอคุยกับแม่หนูก่อน เดี๋ยวหนูไปเล่นกับน้องในห้องไป
ค่ะ
มีอะไรจะคุยเหรอนะ
คุณมีอะไรจะพูดกับผมไหม
คือว่า ขนมปังเขา ขนมปัง มาได้ไงลูกนี่มันเวลาเรียนพิเศษไม่ใช่หรอ
อืมหนูลาออกแล้วค่ะ
ลาออกทำไมอะลูก
แม่เลี้ยงบอกไม่มีเงินส่งหนูเรียนต่อค่ะ แต่หนูอยากเรียนบัลเล่ต์หนูเลยเข้าชมรมที่โรงเรียนแล้วค่ะ หนูอยากได้รองเท้ากับชุดบัลเล่ต์แต่แม่เลี้ยงไม่ยอมซื้อให้หนูค่ะ
ไม่เป็นไรนะลูกนะเดี๋ยวแม่ซื้อให้หนูเอง หนูเข้าไปรอในบ้านก่อนไหมไป
หนูไม่ไปค่ะ
ทำไมอะลูก
หนูกลัวอาเน็ก
งั้นหนูรออยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแม่ไปเอาเงินมาให้
แล้วทำไมคุณทำแบบนี้อะ
ขนมปังเป็นลูกฉันนะแน็ก
ผมไม่ได้ห้ามให้คุณเอาเงินให้ขนมปังซะหน่อย แต่ขนมปังเขายังเป็นเด็กอ่ะ คุณให้เงินเขาไปอ่ะ เขาจะใช้เงินเป็นไหม แล้วถ้าเกิดว่าเขากลับบ้านไปล่ะ เงินที่คุณให้เขาอ่ะเขาจะได้ใช้เองหรือเปล่า เขาจะได้ซื้อของที่เขาต้องการไหมอ่ะ เมย ในบัตรเนี้ย มีเงินอยู่ห้าแสน คุณเอาไปจ่ายค่าเรียนพิเศษให้กับขนมปังนะ แล้วก็เอาไปซื้อชุดบัลเล่ต์รองเท้าบัลเล่ต์ดีๆให้เขา เมื่อกี้ผมเห็นกระเป๋าขนมปังอะ เก่ามากแล้วนะ วันหยุด พาขนมปังไปซื้อที่ห้าง ซื้อกระเป๋าดีๆไปเลย ซื้อเสื้อผ้าให้เขาด้วย ขนมปังเขายังเป็นเด็กอ่ะ คุณต้องหาเวลา อยู่ข้างๆเขาบ้าง
ขอบคุณมากนะแน็ก คุณดีกับฉันมากๆเลย ที่ฉันทำได้ทุกวันเนี้ย ฉันก็ทำได้แค่เป็นห่วงขนมปังอยู่ห่างๆ ฉันทิ้งขนมปังให้อยู่กับพ่อของเขา กับแม่เลี้ยงที่ไม่ได้ดีอะไรมาก ฉันมันเป็นแม่ที่แย่จริงๆนะ
ยังไงเราก็คือครอบครัวเดียวกันนะเมย การที่ผมจะรักใครคนหนึ่งเนี่ย ผมต้องรับในตัวเขาทุกอย่างให้ได้ ขนมปัง ก็เหมือนลูกผมคนหนึ่งเหมือนกัน แล้วคุณก็ไม่ต้องคิดมากเลยนะ เรื่องที่มันผ่านมาแล้วอะ เด็ก เขาไม่ควรมารับรู้อะไรเรื่องของผู้ใหญ่ที่ผิดพลาดไปหรอก เดี๋ยวผม จะคอยเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายของลูกคุณให้เอง
ขอบใจมากนะนะ
งั้นก็ทำตามนี้แล้วกันเนาะ พรุ่งนี้ คุณก็พาลูกไปซื้อของ ส่วน ผมจะเป็นคนเลี้ยงลูกที่บ้านเอง ช่วงนี้ก็ให้ขนมปังเขามานอนที่นี่แหละ เดี๋ยวผม จะไปนอนที่ทำงานแล้วกัน
ไปนอนที่ทำงานทำไมอ่ะ
ก็ตอนนี้ขนมปังเขากลัวผมไม่ใช่เหรอ ผมออกไปนอนที่นู่นน่ะ ขนมปังจะได้อยู่ที่นี่อย่างสบายใจไง ผมไปก่อนนะ
พ่อคะ
ใครอ่ะ
ใคร ใคร ใครเข้ามาบ้านฉัน รองเท้าใคร อย่าเข้ามานะ อันนี้ร่มของคุณค่ะ ฉันเอามาคืนให้ ขอบคุณนะคะ
ครับ
พี่ท็อป นี่ร่มพี่ท็อปนี่ พี่ท็อป พี่ท็อปเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ
ผัวแกไม่ช่วยเมียฉัน มานี่ เปลี่ยนเสื้อตัวนี้
ไม่
มึงจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนฮะมึงจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนไหม เปลี่ยน เฮ้ย มึงทำอะไรวะ โอ๊ยโอ๊ย ไอ้ท็อปมึงทำอะไรอ่ะมึงทำอะไรเมียกู กูทำอะไรเมียมึงเหรอ แล้วมึงไปมีชู้กับเมียกูทำไม ฮะไอ้โก ไอ้โก นับจากวันนี้มึงกับกูขาดกัน
หญิงเป็นไรไหม
พี่โก พี่ไปเล่นชู้กับชบาจริงๆใช่ไหมเขาถึงได้มาทำร้ายหนูถึงที่บ้านอะ
หญิงหญิงฟังพี่ก่อนนะ พี่ขอโทษ
พรุ่งนี้เราไปหย่ากันที่อำเภอเถอะ
หญิง หญิง โอ้ย
พี่ท็อป กลับมาแล้วเหรอคะ นี่พี่ตบหนูทำไมอ่ะ
วันนี้กูรู้สึกผิดมาก ที่ไปทำร้ายเมียของเพื่อนเพื่อการแก้แค้น กับเรื่องที่มึงสองตัวทำไว้
นี่พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย
ยังจะปากแข็งอีกเหรอ กูจะบอกมึงว่ากล้องตัวเนี้ยกูซ่อมเสร็จแล้ว พรุ่งนี้เราไปหย่ากันที่อำเภอแล้วกูอ่ะจะทำให้มึงไม่เหลืออะไร
ไม่นะพี่ท็อปไม่นะ พี่ท็อป
คุณ คุณไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
คุณท็อป คุณยังตามฉันมาอีกเหรอ ฉันพอแล้วอย่าทำอะไรฉันเลยนะ
หญิง ผมขอโทษนะกับเรื่องวันนั้นที่เกิดขึ้น ผมไม่น่าทำแบบนั้นกับคุณเลย ที่ผมทำไปเพราะผมคิดว่าเป็นการเอาคืนเพื่อน แต่ผมลองมานั่งคิดดูดีๆแล้ว สิ่งที่ผมทำมันผิด ที่ผมมาในวันนี้ ผมตั้งใจจะมาขอโทษคุณ คุณให้อภัยผมได้ไหม
จริงๆมันก็ไม่ใช่ความผิดของคุณเพียงคนเดียวหรอกค่ะ มันเป็นความผิดของแฟนฉันด้วยที่ไปเล่นชู้กับแฟนของคุณ ฉันไม่โทษคุณหรอกค่ะ ตอนนี้ฉันกับเขาก็ได้หย่ากันเรียบร้อยแล้วค่ะ ฉันไม่น่าเอาคนแบบนั้นมาเป็นแฟนฉันเลย แล้วฉันก็ต้องขอโทษคุณแทนเขาด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ ที่คุณให้อภัยผม งั้นผมขออาสาไปส่งคุณกลับบ้านได้ไหมครับ
ค่ะ